สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูปุ้มในวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องการอ่านประโยคคำสระเออ การอ่านประโยคคำสระเออ เรามาเริ่มประโยคที่หนึ่งกันเลยนะคะ คุณยายสวมแว่นตาหนาเตอะ คำสระเอะในประโยคนี้คือคำว่าเตอะนะคะ สะกดว่าตอเอะเตอะ ประโยคที่สองนะคะ ฝนตกทำให้พื้นเฉอะแฉะ คำสระเอะในประโยคนี้คือคำว่าเฉอะ สะกดว่าชอเอะเฉอะ ประโยคที่สามนะคะ ฉันมีของเล่นเยอะแยะ คำสระเอะในประโยคนี้คือคำว่าเยอะ สะกดว่า ยอเอะเยอะ ประโยคที่สี่นะคะ น้องปั้นดินน้ำมันจนเสื้อเลอะเทอะ คำสระเอะในประโยคนี้คือคำว่าเลอะเทอะ สะกดว่า ลอเอะเลอะ ทอเอะเทอะ เลอะเทอะ และประโยคที่ห้านะคะ พี่สวมกางเกงตัวใหญ่เทอะทะ คำสระเอะในประโยคนี้คือคำว่าเทอะ สะกดว่า ทอเอะเทอะ นักเรียนคะ อย่าลืมฝึกอ่านประโยคบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ